สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ ได้เวลาเราก็มาพบกันอีกเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะ ครัวสมพรก็จะมีเมนูแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้สดต้มแล้วนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเลยจ้า เมนูแกงหน่อไม้ใส่ไก่ แล้วก็มีกะทิด้วย มีใบกะเพราแล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ นี่เลยจ้า เครื่องครบแล้วเราก็ไปผสมเครื่องแกงกันก่อนนะคะ วันนี้เสียงสมพรก็แหบอีกแล้วนะคะ เป็นหวัด ฝนตกทุกวันเลย เราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ วันนี้สมพรใช้กะทิขวด แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ คนให้ทั่วแบบนี้เลย แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ กะทิข้นเกินไป นี่เราก็มาเคี่ยวพริกแกงให้หอมนะคะ เมนูแกงหน่อไม้ใส่ไก่ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะ เคี่ยวพริกแกงให้หอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไป ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ที่บ้านสมพร แต่จะตกไม่เยอะเหมือนที่อื่นนะคะ น้ำก็ไม่ท่วมแล้วก็ไม่เคยท่วมด้วยนะคะ ฝนตกปรอยๆทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวัน ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สมพรก็เป็นหวัดอยู่เป็นประจำ วันนี้เสียงแหบ นี่จ้ากะทิหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราก็รอให้ไก่สุกนะคะ เมนูบ้านๆ เมนูประจำครัวนะคะ ทำเองกินเองแล้วก็อร่อยเองจ้า วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆกันอีกเมนูหนึ่งนะคะ ฝนตกหน่อไม้บ้านน้องสาวก็จะออกเยอะมากเลย ขายตลาดนัดก็ไม่ค่อยมีคนซื้อนะคะ ก็นำมาแจกพี่ๆน้องๆกินกัน สมพรก็ได้มาหนึ่งหน่อ แล้วก็นำมาต้ม แล้วก็นำมาแกงกะทิวันนี้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราก็คนให้ไก่สุก กลิ่นหอมมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ รอให้เดือดให้ไก่สุกนะคะ นี่ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้ลงไปเลย หน่อไม้สดไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะ นี่เลยแกงกะทิ หอมๆ อร่อยๆ นะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ วันนี้สมพรใช้กะทิแค่ครึ่งขวด ไม่ได้ใช้หมดขวดนะคะ เอาแบบไม่ต้องมันเกิน ดูแลสุขภาพบ้างนะคะ นี่ คนให้เข้ากันนะคะ เติมกะทิลงไปนะคะ กะทิขวดจ้า ใส่แค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป ไม่ให้ข้นเกิน กับข้าวบ้านๆ นะคะ เติมน้ำลงไปจ้า ใส่น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะเพื่อนๆ นี่ คนให้เข้ากันแล้วก็รอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่จ้า เริ่มเดือดแล้วนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากๆ เลย เราก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ใครชอบแบบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะได้นะคะ เดือดแล้วจ้า เราก็มาปรุงรสกัน อันนี้เป็นผงนัวนะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ปรุงแบบที่เราชอบเลย อันนี้สมพรก็จะใส่น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ผงนัว นี่เลยจ้า แค่นี้นะคะ ชิมรสเลยจ้า เค็มปะแล่มปะแล่ม อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย นี่หน่อไม้สุกแล้ว ไก่ก็สุกแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า นี่ ใบกะเพราจะทำให้แกงของเราหอมน่ากินมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูแกงกะทิหน่อไม้ใส่ไก่ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ไปเลยค่ะ เราไปตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ง่ายๆ อร่อยๆ แบบบ้านๆ จ้า นี่เสร็จแล้วนะคะ สีสันน่ากินมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยๆ นะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ กันอีกเหมือนเดิมนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็นำไปทำทานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันในเมนูต่อไปนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน สวัสดีค่ะ